เยอะเลย
เยอะเลย
เยอะมากๆนะครับ
เออ
เห็น TikTok เลยมาหาผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มีเหตุผลอะไรเพิ่มเติมไหมที่มา
คือเท่าที่ดูเนี่ยผมมองว่าน้องเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ได้ครับ
แล้วก็การทำธุรกิจไม่มีแบบเล่ห์เหลี่ยมไม่ลับลมคมในเห็นกันเลยก็เลยว่าเออเราไม่ได้ใช้เราก็
ครับ ได้ครับ
อันนี้
เงินเข้าแล้วนะครับ ยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับ happy อยู่เนาะ
สวัสดีครับโชคดีนะครับโชคดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
บ๊ายบายโชคดีโชคดี <laughs> โชคดีครับ เดี๋ยวผมแยกก่อนนะครับอันนี้ทองล้านทองครับทองล้านทองครับทองล้านทองถ้ามีสีอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม อันนี้ต้นมะขาม ผมเนี่ย
ถ้ามีสีอย่างนี้ก็อาจจะ มีทองแดงผสมเยอะไปหน่อยเนาะเดี๋ยวผมแยกออกมานะครับแล้วก็แยกครับ แยกครับ อันนี้แยกครับ อันนี้แยกครับ แยกครับ แยกครับ
อันนี้จำได้ที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
ต้นมะขามร้านต้นมะขาม
มันมีสีแดงเนาะ
มันอยู่กันเหนือผมเมื่อก่อนเราแขวนแล้วเราไม่เคยล้างเลย
อยู่กับเหงื่อ
แต่อันเนี้ยนานๆหยิบมาใส่ที แต่
ใส่แล้วแดงเดี๋ยวไม่เป็นไรน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ของทองแดงสูงแต่ว่าไม่ได้คิดว่าถ้าแดงแล้วเปอร์เซ็นต์จะต่ำเสมอไปนะครับ
ครับครับผม
เนี่ยเป็นกำไลนะครับ
อืม
เพื่อนๆดูนะครับคือเป็นกำไลแต่ไม่ใช่กำไลทองทั้งหมดนะครับจะนำมาหุ้มนะครับด้วยมีการหุ้มแล้วสวยแบบนี้มีโอกาสเป็นทองคำสูงมากคือเปอร์เซ็นต์จะสูงนะครับพี่
เป็นหุ้ม อืม อืม
นะครับเปอร์เซ็นต์จะสูงนะ เดี๋ยว
อืมครับผม
นะครับเดี๋ยวค่อยมาประเมินราคากันนะครับเราจะไม่รื้อพระใดๆทั้งสิ้นก่อนที่พี่จะตัดสินใจว่าจะขายหรือไม่ขายนะครับ
อ่ะครับ ได้ครับครับผมยินดีครับ ดูไปด้วยกัน
ด้วยกัน
ครับ
ชิ้นนี้ที่พี่ว่าแดงๆนะครับ
ครับ
มันออกสีแดงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ออกมา 75% นะครับ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูง
ไม่
อันนี้พี่สั่งทำมือด้วย
ใช่
แล้วเขาบอกพี่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เขาบอก80 กว่านะ
เขาบอก80กว่าตอนที่สั่งทำใช่ไหมครับหลายปี มาดูกำไลกันครับ
อันนี้
กำไลเคลือบอันนี้ผมอยากให้แบบได้แบบว้าวเลยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่าด้วยดูสีทองครับ สีทองแบบสวยมากๆนะครับแล้วก็หุ้มทองเหลืองเก่า
แล้วองค์มันค่อนข้างใหญ่
สูงมากครับออกมาแล้ว
ว้าวตกใจเลย
ว้าวเลย93เกือบทองคำแท่งเลยนะทองคำแท่ง 96
เห็นสีเนี่ยสามารถประเมินได้เลยใช่ไหมที่เห็นน้อง
เพราะว่าผมเห็นบ่อยไงพี่
อะไรไหมครับ
เป็นไงขนลุกเลย
ขนลุก พอดีว่ามีคนเขาเคยเอาขันมาทองคำให้ผมดูแล้วมันสีเดียวกับไอ้กำไลอันนี้เลย
เหรอ
แล้วผมก็บอกว่าผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเขาบอกเนี่ยเขาขุดได้ยืดอย่างไงครับ
อ่ะฮะ อืม
เป็นขันเนาะขันเกลี้ยงๆเลยไม่มีลายเลยแต่ก็ไม่หนักนะไม่หนัก
อ่า ไม่หนักอาจจะเป็นหุ้มไงครับแบบหุ้มเหมือนกำไลอันนี้
อ๋อ
มีโอกาสครับเพราะว่าช่างทองสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำงานหุ้มนะครับเพื่อที่จะ
เออนี่ไม่ทราบ อืม
ถวายเจ้าใหญ่นายโตกัน
อ๋อใช่
เป็นเครื่องบรรณาการกัน
อ๋อใช่ ช่างเอามาให้ดูแล้วเขาใส่รถกระบะมานะเอาวางไว้บนเบาะไอ้ชุดไอ้เนี่ยชุดเช่นหมากอะ
เครื่องบรรณาการ
ทองคำทั้งหมดผมอะไรเนี่ยเราก็หยิบมาดูแต่มันไม่หนักนะมันเบาๆเออ
เออ อ่ะฮะ พี่ครับเราก็ประเมินออกมาแล้วนะครับแต่ละส่วนแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราแยกออกมานะครับก็ประเมินโดยรวมนะครับมีที่เขียนไว้ให้ดูนะครับ
อืม
ที่เขียนไว้ให้ดูเป็นแบบนี้แต่ว่าเราประเมินขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนี่ก็คือผมประเมินไม่เคยพลาดนะครับก็คือ
ครับ อืม
ไม่เคยต่ำกว่านี้นะครับคิดว่าจะสูงไปเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับโดยรวมแล้วอยู่ที่
อืม อืม
94,000 ตีไป 95,000 แต่ว่าทั้งหมดเนี้ย
อืมครับผม
ผมพูดเลยว่า น่าจะมีโอกาสถึง 120,000 ถึง 140,000 บาทครับ
อืมครับผมก็โอ้โห
120,000 ถึง 140,000 อันเนี้ยถ้าคุณพี่จะขาย
ครับ
หรือว่าอยากจะเก็บส่วนไหนไว้นะครับคุณพี่ลองพิจารณาดูก่อนนะครับพิจารณาได้เลยครับ
แกะได้เลยครับ
แกะได้เลยแกะได้เลย
แกะได้เลย
ไม่ใช่คือตั้งตอนมาเนี่ยตั้งใจว่าเราควรจะได้สักกี่บาท
คือผมอะ เราเรียกมาไว้หลายหลายรอบเนาะหลายหลายปี
ครับ
องค์หนึ่งก็3,000 4,000 7,000เป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นก็มี
แต่เรากะว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า50,000
น่าจะไม่ต่ำกว่า 50,000ก็คือเราตีในใจแล้วว่า
ใช่ ในใจเนาะ
50,000ขึ้นแน่นอน
อ่าครับ
50,000ขึ้นแน่นอนแต่ไม่คิดว่าจะถึงแสน
ใช่ใช่ไม่คิดอ่านี่ไม่ได้คิดไม่คิด
ไม่คิดว่าจะถึงแสน งั้นเรามาดูกันเนาะว่าจะถึงแสนหรือเปล่า
ครับ
ออกมาแล้วนะครับเสร็จมาแล้วนะครับที่เราแกะนะครับก็ได้ดูนะครับว่าเราไม่ได้เราแกะต่อหน้าเนาะไม่มีหายไปไหนนะครับเห็นทุกขั้นตอนทีนี้พระเครื่องนะครับ
ใช่ เห็นทุกขั้นตอน ขั้นตอน
ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวคืนนะครับคืนให้แล้วก็มีเซียนติดต่อแล้วนะมีเซียนติดต่อแล้วนะครับก็ไปดูกันว่าเขาจะกดราคาหรือเปล่า
เมื่อกี้เซ็นว่าอะไรนะผมมีแต่พระปีลึก
<laughs> สืบให้ดี มีนะครับปีลึกๆใช่ครับ
ใช่ใช่ 24กว่าๆอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ออกมาสี่อย่างนะครับเราแยกด้วยเปอร์เซ็นต์แต่ละเปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันนะครับเพื่อให้
ครับ ก็
ได้เปอร์เซ็นต์ที่
อืม
ไม่ต้องดึงกันนะครับไม่ต้องดึงกันได้เห็นความชัดเจนที่นี่นะครับผมสี่กองที่เราจะมาดูกันว่าหลังหลอมนะครับมันจะหายไปเท่าไหร่นะครับ
อืมอืม ลอง
ก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนจบ
ครับผม
อันนี้เคยเห็นครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกเลย
แล้วเหี่ยใจไหม
ครั้งแรกเลย
<laughs> แล้วคือแล้วเหี่ยใจหรือแปลกใจ
ไม่เคยเห็นทำแบบอย่างนี้เลย
อ๋อไม่เคยเห็น
คือไม่เคยส่วนใหญ่เขาก็จะไปทำหลังร้านอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้เสียดายอะไรเนาะครับ
ไม่ครับไม่
ไม่เสียดายเนาะเราเพราะว่าเราก็มีทรัพย์สินอย่างอื่นอยู่แล้ว
ใช่สมบัติผัดกันชม
เพราะว่าพระเราก็คืนเนาะทองหาใหม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ้าวเป็นแบบ
ที่ใส่ไปนะครับที่เป็นขาวๆผงขาวๆเขาเรียกว่าเพงแซเป็นภาษาจีนนะครับแต่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือบอแรกเพื่อที่จะให้
อืม อืม
ทองเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็มีความใสนะครับจับสิ่งสกปรกที่อยู่ในทองเวลาเราเอาไปเอ็กซเรย์เนี่ยเราก็จะได้ทองที่สะอาดนะครับมากขึ้นนะครับ
อืม อืมครับผม
เราก็จะหน้าทองจะใสๆเลยครับ
อืม
นะครับถ้าเห็นแล้วหน้าทองจะใส
คือไอตัวที่ปลอมปนอย่างอื่นก็จะแยกออกไปเลย
ตัวที่ปลอมปนก็จะค่อยๆออกไปครับถ้าเราใส่บอแรกแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะให้ดีใส่ดินประสิวไปด้วยก็ได้แต่ว่ามันจะฟุ้งและเหม็นมากเราเลยไม่ใส่
อ๋อ ครับครับเพราะข้างในเป็นปิด
นะครับ ใช่ใช่เพราะข้างในเป็นห้องแอร์ครับ
อ๋อห้องแอร์เหรอครับ
ห้องแอร์
โอ้
แอร์ตัวใหญ่อยู่โน่นครับ
โอเคครับผม
นะครับ
อืมครับ
บ้างพี่หลังจากดูหลอมแล้ว ชัดเจนเนาะสนุกดี
ชัดเจนชัดเจนครับเห็นทุกขั้นตอน
เหมือน เห็นทุกขั้นตอน
เหมือนลงไปทำเอง
<laughs> มาดูน้ำหนักกันนะครับ มาดูน้ำหนักกันเดี๋ยวนะ
ครับ อันนี้หลังจาก
อันนี้หลังจากหลอมแล้วนะครับ
หลอมแล้วหลอมแล้วครับผม
26.23 นะครับ
ครับ
ก็เหลือ 25.85 จะหายไปนิดเดียว
785 ครับ
หายไปไม่กี่ร้อยมิลนะครับ
อืม
ด้วยคราบเทียนที่พุ่งขึ้นนะครับที่เห็นนะครับ 25.87 นะครับครับก็ออกมาแล้วนะครับกับทุกขั้นตอนที่ผมนะครับแล้วก็พี่ทั้งสองคนนะครับเข้ามาดูในกระบวนการตั้งแต่แรกยันกระบวนการสุดท้ายเลยนะครับก็เปอร์เซ็นต์นะครับที่ออกมานะครับหลังหลอมนะครับก็จะต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราเอ็กซเรย์ตอนแรกนิดหน่อยเองนะครับไม่เยอะเลยตอนแรกตั้งไว้กี่หมื่นนะครับ
อืม ครับ ใช่ แค่7-8 หมื่น
7-8 หมื่น
อ่าใช่
คือตั้งใจว่าน่าจะสัก 7-8 หมื่นที่ผมประเมิน
ใช่
90,000 แต่คุณพี่บอกว่าถ้า 50,000 ขึ้นก็โอเคแล้วใช่ไหมครับมาถึง 7-8 หมื่น
ครับผม
นะครับ ผมประเมิน 90,000 นะครับแต่ที่ตัดสินใจขายนะครับก็ออกมาแล้วนะครับราคานี้นะครับออกมาแล้วทั้ง4ก้อนรวมกันนะครับเป็นราคานี้ครับพี่
ครับ
โอเคไหมคุ้มค่า
โอเค
ได้อะไรบ้างครับได้ความรู้ได้
ได้ความรู้ได้ความรู้ กรอบที่ได้กำไรด้วย
หลายอย่างเลย
แต่ก็มีบางกรอบที่มันเราจ้างเขาทำมือไอ้กรอบนั้นอะที่ว่าสีแดงๆใช่แพงอันนั้นทำแพง
เนาะ 75 นะครับตอนนั้น อันนั้นทำแพงเพราะว่าเป็นยุคใหม่อยู่นะครับได้ยอดเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่โอ้โหนี่เหนือความคาดหมาย
เหนือความคาดหมายเลย
แสนอัพ
ตอนแรกผมจะไม่ถ่ายนะแต่ว่าเคสเนี้ยเป็นเคสที่มีโอกาสที่คนเนี่ยที่เขาฝากไว้แล้วเป็นอย่างพี่เนี่ยน่าจะเยอะนะครับก็เซตเนี้ยนะครับเป็นพระที่สามีพี่สะสมไว้นะครับแล้วก็สามีพี่ก็ทิ้งมรดกไว้ให้ นะครับก่อนมาพี่คิดว่าพี่จะได้เท่าไหร่
ไม่รู้ แสน
สัก100,000
เออก็คิดไปอย่างนั้นแหละแต่ว่า
อยากให้ถึงแสน
เกิน
อยากให้ถึงแสนคิดว่าจะถึงแสนแต่เท่าที่ผมประเมินนะครับผมประเมินออกมาให้พี่เลยนะครับ ผมว่ามีโอกาสเกิน 130,000 บาทไปจนถึง 150,000 บาทเซตนี้นะครับก็เป็นเคสที่น่าสนใจมากๆนะครับ พี่ว่าโอเคไหมถ้าพี่โอเคเนี่ยผมจะให้น้องนะครับแกะนะครับแล้วก็คืนพระเพราะว่าพระเนี่ยอย่างทองเราทำใหม่ได้อย่างพระที่สามีพี่ให้ไว้พี่ก็เอาเป็นมรดกของลูกไว้ได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ด้วยได้นะครับสรุปแล้วขายหรือไม่ขายครับ
ขายค่ะ
ขายนะครับโอเคเดี๋ยวดูแลให้ครับ ลืมถามกันเลยว่ามาจากไหนกรุงเทพใช่ไหมครับกรุงเทพมากัน2คนก็ เรานะครับโซนนี้นะครับเราจะหลอมรวมนะครับเราจะหลอมรวมเลยแล้วก็คิดยิงเปอร์เซ็นต์ให้นะครับแต่โซนนี้นะครับ เราอาจจะ ขายเป็นชิ้นงานนะครับขายเป็นชิ้นงานไม่ตัดเปอร์เซ็นต์จะได้มากกว่า 100,000 บาทขึ้นไปจะเกินไหมมาดูกันนะครับ ก็กองนี้นะครับเราจะทำการชั่งน้ำหนักนะครับก่อนหลอมนะครับว่าน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นะครับหลังหลอมออกมาเท่าไหร่นะครับจะหายไปไหมนะครับเราจะได้ดูกันนะครับเห็นกันต่อหน้านะครับ ออกมาแล้วนะครับก่อนหลอมอยู่ที่ 48.29 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังหลอมกันครับ รับเลยพี่รับมาเลย
ไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอ โอ้หนักเลยเนี่ยไปกระเป๋า
ใช่เลยนะครับสีของทองนะครับมีสีที่สวยงามเลยแต่ถ้าเราไม่จุ่มกรดเนี่ยก้อนทองก้อนนี้จะเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าด้วยทองที่ไม่ถึง 96.5% จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าทองที่เป็นทองคำแท่ง 96.5% เนี่ยเวลาโดนไฟจะกลับคืนมาเป็นสีเหลืองนะครับแต่อันนี้มันไม่ถึงแต่ว่าเราจุ่มกรดเพื่อให้เป็นสีที่สวยขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์สูงก็ได้มากนะครับ พี่ครับก็ออกมาแล้วนะครับ ทุกกระบวนการที่พี่เข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก่อนหลอมหลังหลอมนะครับ แล้วก็ตอนหลอมด้วยนะครับ อันนี้เราโปร่งใสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ออกมานี่สวยงามมากๆนะครับ เกิน 80% ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะหลอมเนี่ยนะครับ ผมประเมินให้ไว้ที่ 90,000 นะครับถึง 100,000 บาท อาจจะเกินด้วยซ้ำไปนะครับ ขอภาวนาให้ถึง140,000 บาท แต่ก่อนมาคุณพี่คิดว่าจะได้ประมาณ
แสน
70,000 ขอให้ถึงแสนใช่ไหม
เกือบแสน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 
เกือบแสน ขอให้เกินแล้วกันนะครับ ก็ที่เราประเมินออกมาแล้วนะครับ จากที่เราคิดว่าจะได้อยู่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทนะครับ ก็มาไกลด้วย แล้วก็เป็นพระคืนหมดแล้วนะครับ ออกมาแล้วครับ 189,000 บาทนะครับ ที่เหลือ 172 บาทน้องขอให้ค่าเหนื่อยลูกน้องได้ไหมครับที่ช่วยแกะพระที่ช่วยสเล
ได้ โอเคได้
นะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่มา
โหต้องขอบคุณเลย
ต้องขอบคุณเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เพราะไม่งั้น เราก็คิดอะก็ต้องอยู่ใกล้ในกรุงเทพถ้าเราจะเอาไปขายในกรุงเทพอะ
อือฮึ
มันก็ถูกกดราคา
อือฮึ
แล้วไม่มีความรู้ด้วยอะต้องขอบคุณที่นี่มากเลย
ยินดีมากครับ ยินดีต้อนรับนะครับอึ้งไหม
ค่ะ
อึ้งมากเลยนะครับ ก็เป็นยอดเกือบ 200,000 บาทนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่พี่นะครับ เข้ามาหาพวกเรานะครับ ผมก็จะ
ขอบคุณเช่นกัน
ทำแบบนี้ต่อไปให้ชัดเจนแบบนี้ต่อไปผมได้กำไรน้อยแต่ว่าผมก็ได้ช่วยสังคมไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวรับเงินสดหรือเงินโอนครับ
โอนค่ะ